สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาทักทายกันยามบ่ายนะครับผมเผื่อท่านใดหาเครื่องยนต์มือสองนะครับ อยู่เขตภาคเหนือตอนล่างจังหวัดกำแพงเพชรนะฮะเรามีสินค้านำเสนอหลายตัวนะครับ หลายเครื่องสำหรับสายยันม่าเราก็มีนะครับ สายคูโบต้าก็มีนะครับ วันนี้จะนำเสนอที่ ยันม่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ตัวนี้เป็นระบบ ดี ไอ Direct Injection นะครับ ตัวนี้เราขายกันไม่แพงนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะฮะ มารับหน้าร้านนะครับ มีส่วนลดนะครับ ร้านก็ตั้งอยู่ที่ตำบลคลองพิไกรครับ อำเภอพรานกระต่าย จังหวัดกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่นำเสนอก็เลยก็จะเป็น ที เอฟ แปดห้า แอล เอ็ม นะครับ เครื่องเช็คระบบใหม่นะครับ ทั้งในและนอก ราคา หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ส่วนท่านใดชอบคูโบต้านะครับ อี ที หนึ่งร้อยสิบ ก็มีนะครับ เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท แล้วก็ อี ที เก้าสิบห้า เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับ ส่วนคูโบต้า สิบสอง แรงรุ่น อาร์ ที ก็มีนะครับ จะเป็น ตัวราคานะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผม เบอร์ร้อยก็จะเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผม อาร์ ที เก้าสิบ ก็มีนะครับ อาร์ ที แล้วก็ตัวเป็น อาร์ ที สิบสี่ แรงก็มีนะครับ สิบสี่ แรงก็มี แล้วก็เป็น แซด ที หนึ่งสองศูนย์ ก็มีนะครับ สวยๆนะครับ ท่านใดสนใจก็ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด นะครับ ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สอง แปด สอง สาม แปด นะครับผม ท่านสะดวกที่จังหวัดกำแพงเพชรหรือภาคเหนือตอนล่างก็เข้ามาหาเรานะครับ ถ้าสะดวกที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ มีจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับผม ทั่วประเทศนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ